เยี่ยมก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า A Universal Time นั่นเองเออซึ่งก็เป็น map ที่ใครหลายคนเนี่ยต่างรอคอยกันแน่นอนนั่นเองในส่วนของเกมนี้นั่นเองเนาะอ่ะในที่สุดก็เปิดตัวกันนั่นเองเปิดตัววันนี้ด้วยเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อืมก็ยังอยู่กับแฟนกันอีกเช่นเคยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนั่นเองในส่วนของไอ้เจ้า A Universal Time ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็บอกเลยว่าภาพเนี่ยสวยมากๆเลยเนาะดูทุกคน ภาพสวยมากจริงๆ อันนี้ไปกดโหลดใน game mode เหรอ โอ้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกในส่วนของไอ้หน้าต่างหลักของมันก่อนละกันนะ โอเคค่ะในส่วนของหน้าต่างหลักเกมเนี่ยก็จะมีระบบ Play นั่นเอง อันนี้จะไปยังหน้าหลักเกมเราไปเล่น game mode ก็จะเป็นโหมด game mode เองเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ private server อ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูซิอ่าเราสามารถใส่โค้ดได้เนาะน่าจะเป็นใส่โค้ดแล้วไปเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนได้อะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบมี private server เนาะอ่าแล้วก็ join private server อ๋อใส่โค้ดตรงนี้นี่เองโอเค generate private server code อ๋ออ๋อตรงนี้คือเรา generate private server code ได้อ่า join private server โดยที่ใส่โค้ดตรงนี้ change your private server code สามารถเปลี่ยนรหัส สามารถเปลี่ยน server code ได้ตรงนี้เนาะ Buy a private server หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะทุกคน อืม โอเค แล้วก็จะเป็นเครดิตเนาะ Join friend อันนี้ join เพื่อนได้ใส่ชื่อเพื่อนตรงนี้แล้วก็กด join friend ไปเลยเนาะ มันก็จะวาร์ปไปเลย Shop ก็ไหนดูซิอ่า Shop มีอะไรมั่ง มี Journal Dio เหรอ ไหนดูซิ ใช้เงิน Ucoin เหรอทุกคน อืม ไหนดูซิทุกคนอ่า Turn back light move gamer อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นท่าเหรอ pose เหรอ ท่า pose อันนี้จะเป็นในส่วนของ status บนหัวว่าแบบเออเป็นสถานะอะไรประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่มั่นใจน่าจะเป็นในส่วนของตัวละครนั่นเองนะ อืม อ่าโอเคมาทุกคนมาเดี๋ยวเราลองดูในส่วนของ อ่า ตรงอย่างอื่นบ้างดีกว่า ranking จะเป็นในส่วนของระบบการระบบ rank เนาะ เออทุกคนก็น่าจะรู้กันว่ามันจะเป็นยังไง โอเควิ่งสูงสุด streak ห้าสิบสอง โอเค ค่า stat ค่า stat เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน อืม โอเคปะแล้วเราจะลองไปเล่นกันนั่นเองนะทุกคน น่าจะว้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์หลักนั่นเองเนาะ โอเคปะกด play ไปเลย โอเคหน้าตา loading เกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะรอว้าไปตอนที่เราเข้าตัวเซิร์ฟหลักเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนมา แล้วก็น่าจะโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดมีปุ่มอะไรให้เรากดได้บ้างนั่นเองในส่วนของไอ้เจ้าเกม A Universal Time ปุ่ม M ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว ไหนดูซิ Setting Mute Music Camera Shake Damage Indicator Reduced Particles อ่า มีประมาณนี้นะทุกคนอันนี้จะเป็น Setting มีอย่างอื่นไหม Quest น่าจะเป็นในส่วนของ Quest ใช่ไหมเรายังไม่มีเนาะ เหมือนเรายังไม่ได้ไปรับ quest ไง แล้วก็อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอะแก๊งเหรอ น่าจะเป็นแก๊งของเรานั่นเองเอ้ยสามารถสร้างแก๊งหรือกลุ่มแก๊งได้นั่นเอง แบงค์เหรอ ธนาคารเราไม่มี item ที่สามารถเก็บได้เนาะ อ่า โอเค แล้วก็ อ่า ไหนดูซิ Shop Products Bank Slot Big Donation Donation Private Server Spawn ดี โอ โอ้ สามารถ Spawn ดี โอ ได้ด้วย โอเค Stand Storage Slot อ่า ประมาณนี้เนาะโอ้โห เสีย Robux ทุกคนประมาณนี้ โอเคปะเดี๋ยวเราจะลองไปหา item ในเกมดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าในนี้วุ่นวายมากทุกคน เดี๋ยวเราลองไปหาแบบแบบคนเดียวดีกว่านะทุกคน แบบเงียบๆดีกว่า เออ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราลองดูแบบตรงโซนนี้ซิว่ามันมีอะไรบ้าง เอฟเฟกต์อันนี้จะเป็นของ sand นะ เออ บอกเลยว่า lag มากทุกคน lag แบบ lag จริงๆ แต่เราแมงแมงป่องเหรอทำอะไรได้ยืนเฉยๆเอ่อ โอ้โห ตรงนี้คือ lag มากจริงๆ อันนั้นคืออะไรอะ item เหรอ อ๋อ มันคือร่างกายชิ้นส่วน โอเคทุกคน ป้าเดี๋ยวเราลองไปหา item ดูดีกว่านะ ในเซิร์ฟเวอร์มันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่ามีอะไรบ้าง บ้านหลวงผู้ชี่น่าจะเป็นที่เก็บ sand หรือเปล่า กดไม่ได้แฮะ Ability Resetter อ๋อ เป็นที่ reset น่าจะเป็น reset sand ใช่ไหม โอเค try one the way to heaven you will need white snake or sea moon or the world อ๋อ โอเค สามารถไปเป็น heaven ได้เดี๋ยวเป็นแบบ over heaven เหรอ อ๋อ โอเค โอเค ไปทำการปิดก่อนทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหา item กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มีชายหาดแฮะ กด C เป็นการแบบฟิ้งออกมา มีสถานที่บอกด้วย โอเค ไหนดูสิ กด skill รอแป๊บนึงนะทุกคน อยากลอง skill อ๋อ skill R skill R นี่เอง มันมีบอก อ๋อ โอเค อันนี้คือเราไม่ได้มี stand เราก็สามารถต่อสู้ได้แล้วนะทุกคน เออเดี๋ยวลองขอลองแบบกด skill มั่วๆดู skill E อันนี้คือ skill E นะทุกคน skill R R skill R เป็นอย่างนี้ โอเคนะ แล้วก็ skill T ล่ะ อ๋อ skill T เอาปืนยิง โอเคเลย เออเดี๋ยวนะทุกคน อยากฟังเสียงเอฟเฟกต์มากเลยอะมี music ก่อน แล้วก็มี music ยังหวะสีแดง เดี๋ยวเรากด โอ้โห อ่ะ โอเคทุกคนมาเราน่าจะปิดแล้วอย่างนี้ โอเคทุกคนมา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 เราลองฟังเสียงเอฟเฟกต์กันดีกว่า skill E อ่า โอเค skill R ล่ะ ได้อยู่ skill T ใช้ปืนยิง โอเค ยิงสองนัดเนาะโอ้ไม่ โอ้โห เอฟเฟกต์แบบก้อนหินกระเด็นด้วยถือว่าได้เลย F ล่ะ F เป็นการแบบ F S f r a c o n i s e r เหรอ นางบอกไว้อย่างนี้แล้วคือตรงแถบด้านขวาเนี่ยมันจะมีบอกนั่นเองนะว่าแบบเออเออเราใช้ skill อะไรไปอ่ะทุกคน อ้าว skill G เป็นการแบบโพสท่าแบบเท่ๆนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกสักรอบหนึ่ง skill G นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะทุกคน โอเคหนึ่งสองสาม เออ skill V ล่ะ ไม่มีอ๋อ skill V เป็นอย่างนี้ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย skill Y ล่ะ ไม่มีทุกคน H B ไม่มีทุกคน X เป็นการบล็อกนะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูร้านค้าตรงนี้ซิว่ามันคืออะไรนะคะมันขายอะไรเอ่ย Shop เอ็น พี ซี อ่า Are you interested in buying something โอเคมา อ่า มันขายในส่วนของ Arrow จะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ยู ซี อันนี้ก็จะเป็นโบนะ โอ้โห ใช้กี่ ยู ซี เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านห้าแสน ยู ซี นะ เออ โอเค ไปเราน่าจะต้องไปหาในส่วนของเงินแน่ๆเลยทุกคน ดูจากโซนแล้วทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ เออ เงินน่าจะ drop ตามพื้นหรือเปล่า น่าจะใช่ แล้วก็ไปซื้อเอาเงินเนี่ยไปซื้อ arrow นั่นเองทุกคน เออ เราจะไปหาเงินมาจากไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราต้องดูก่อน คือแบบบอกเลยนะว่าเซิร์ฟหลักเนี่ยวุ่นวายจัดๆเลย แล้วก็ lag มากด้วยนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราจะต้อง น่าจะต้องหา หรือว่าเราแค่ยืนอยู่ในเซิร์ฟเฉยๆก็ได้เงินหรือเปล่า เอ้ย มีเงินหนึ่งพันแล้วเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน ยืนอยู่นิ่งๆแล้วได้เงินมาหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะลองสำรวจพื้นที่ดูก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวดูดิตรงซอยตรงนี้มีอะไรไหม เอ้ย Mysterious Hat เหรอ หมวดโจทาโร่ โอเค ของไอเทมแปลว่า drop ตามพื้นนั่นเองนะ อ่า แล้วก็เอาไอเทมนี้ไปใส่ไว้ในแบงค์ได้ อ่า โอเค เก็บได้ประมาณหกช่อง โอเค เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองดูตรงสถานที่อื่นสิ วุ่นวายจริงๆนะคะ คนที่จะแบบ วี ไอ พี server ดีไหมเนี่ย คือแบบไม่ไหวจริงๆนะคะ ถ้าเล่นอย่างนี้ แล้วรีวิว Stand แต่ละตัวก็มันคงจะวุ่นวายน่าดูนะคะ คนน่าจะเห็นใจกันใช่ปะ <laughs> น่าจะรู้กันเนาะตรงนี้คือใครเอ่ย เหมือนเป็น ability storage อ่ะ ลองคุย Stand storage อ๋อเป็นที่เก็บ stand โอเคมาคุยกับคนนี้ แล้วก็ในส่วนของบาหลวงผู้ชีเป็นที่ reset stand Tutorial เอ็น พี ซี โอ้โห เพิ่งจะมาเจอ Tutorial เอ็น พี ซี ตรงนี้เนี่ยนะ เยี่ยมยอดเลยทุกคน Greeting what can I help you with today How do I use my ability Where can I go แล้วเราถามกันว่าเราควรจะไปไหน This many place to explore. The place you visit depends on your goals. You can try and find treasure chests around the map or they spawn off freely and include a point interact with them. three point five K Okay, you coins and you earn two or one items from it. If you are lucky enough, you could get something very dark cursed orb เนาะ There's also the Devil Bar where you can obtain Sense left arm and heart and finally the eye. There's also a mysterious bone that can be found there too. ก็คือเหมือนจะมี chest ตามแบบนะทุกคน ซึ่งมันจะมีโอกาสได้ในส่วนของเงิน สามพันห้าร้อย U coins แล้วก็ไม่หนึ่งก็สองไอเทมที่เราจะได้ แล้วก็มีไอเทมอื่นๆที่เป็นแบบเออ limited นะ เฮ้ย มันไปอยู่ไหนอะในส่วนของไอ้เจ้า chest อะทุกคน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราถามนี้ก่อน ไอ้ how do I use ability? Well, let's see, most ability have a couple of key binds for attacks and you can block by holding X. อันนี้อยู่แล้วเนาะอ่า ability summon so make sure โอเค อ่า ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนเขาบอกว่าจะมี chest ตาม map อุ้ยเราก็ต้องหาแล้วสิทั้งนั้นอะ เออแต่แต่เราก็คงจะเปิดกราฟิกแบบสูงเต็ม max ไม่ได้ เพราะว่ามัน lag มากนี่แค่ แค่แบบเปิดแบบแค่ทีเดียวเท่านั้นทุกคนก็ดูความอันนี้ละกัน เฮ้ยแต่มันมีบ้านบ้านหรือเปล่าคน เอ้ยใช่กระต๊อบหรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ มีไฟด้วย โอเค เอ้ยเอ้ย What is that อ้าว กด Z เป็นการวิ่งเหรอเนี่ยทุกคนเพิ่งรู้เนี่ย อะไรอะ Get out of my sight อ๋อ เป็น เอ็น พี ซี เหรอ เห็นว่ามันมีเอฟเฟกต์อ๋อ กด Z เป็นการวิ่งนี่ทุกคน โอ้โห โถเอ้ย แล้วเมื่อกี้ทำไมเรากดแล้วมันไม่ได้อะโอเคเดี๋ยวเราจะลองดู โอเคในสุดก็วิ่งได้สักที จะได้วิ่งหนีคนอื่นได้สักทีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปตามหา item chest มันจะ drop ตรงไหนบ้างนะ คือแบบใหญ่มากทุกคน มี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนั้นด้วย โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งพันอยู่เลยเนาะ อันนี้คือ อ๋อ Funny Valentine หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ กดคลิกไม่ได้ด้วยแฮะ โอเค อุ้ย โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราลองไปอันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี คนอื่น ไทยอน มีไปแบบโซนอื่นด้วยนะ อ๋อ คนนี้คือไจโร อีกเช่นเคย Sub Task Act three is required to continue โอ้ต้องมีเจ้า task ก่อนเหรอ โอเค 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 ไปเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้สิ มีอะไรไหม ไม่มีนะคะ เอ้ย เกมนี้ก็ถือว่าดีมากเลย แต่ว่าถ้าให้ดีอยากไปอยู่ใน Private Server มากเลยทุกคน <laughs> คือมันวุ่นวาย ไม่ใช่อะไร คือมันวุ่นวายนะคะ แล้วก็คือเมื่อกี้คือน่าจะเห็นว่าโดน toxic ไปนั่นเองเนาะ มันวุ่นวายอย่างนี้เลยทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราอยากกับแฟนเนี่ยอยากเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่มันฟรีนั่นเอง แล้วก็เพราะอย่างนี้นั่นแหละทุกคน เออ ก็เห็นใจกันหน่อยนะ เออ โอเคว่าเดี๋ยวเราลองตามหาไอเทมอีกสักนิดนึงละกันเผื่อเจอเงินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาปัก arrow ให้ทุกคนได้ดูสักตัวหนึ่งนะทุกคน เผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย โอเค ขอทำการตามหาอีกนิดนึงละกันนะเผื่อเจอเนาะเห็นทุกคนว่าข้างบนเนี่ยมีในส่วนของอ่าที่ไปด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูละกัน เดี๋ยวนะ อ่าโอเค ทำการกระโดดขึ้นไป เออ โอเค กระโดดแบบ ใจเย็นๆโอเคมา เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวดูซิข้างบนมีอะไรบ้างเนี่ย อ่า ตรงนี้เป็น เอ็น พี ซี เหรอ Stack Stuck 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 What do you want? Sorry for bothering you. I've come to obtain down. I have nothing to teach you. Bring the book next time. โหต้องหา book มาอันนี้ด้วยเหรอ เอ้ยโกโจอาจารย์โกโจนะคะ เรามาคุยดูดีว่านางให้ทำอะไร เหมือนนางจะให้ทำเอ่อ actually I have to learn about infinity สอนในส่วนของพลังเหรอเก้าหมื่นเก้าพัน U coins โอ้โห โอเคนะคะ จบเลยนะคะจังหวะนี้ เราก็จะยังไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะทุกคน ขอทำการหาต่อในส่วนของไอเทมนิดนึงเผื่อเจอจริงๆนะคะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะชาตินี้จุดฮาโร่ โจทาโร่คุโจนะคะ โอเคนะ ให้ทำอะไรบ้าง Stand user if you have a stand like mine I can train you to evolve it อ๋อ โอเค ถ้ามี stand เหมือนกับไอโจทาโร่ก็คือ Star Platinum ก็เหมือนนางจะสอนในส่วนของเรื่องการ evolve ให้ด้วย โอ้โห เยี่ยมไปเลยฮะ เราเป็น newbie อยู่เลยนะยศ โอ้โห เครียดในฐานะ newbie อาจจะไม่เจอแล้วว่ะทุกคน ไอเทมคือหายากมากเลยเฉพาะในเซิร์ฟหลักเนี่ย เออ ก็ <laughs> บอกเลยว่าไม่น่าจะได้รีวิวในส่วนของ stand ครั้งนี้นะ เออ แต่ว่าก็เก็บไอเทมมาได้แค่ชิ้นเดียวก็น่าจะโอเคแล้วละมั้งทุกคน เออ เดินหาอีกสักนิดดีกว่า เราไปตรงโซนไหนได้บ้างเนี่ยที่แบบไม่วุ่นวายขนาดนี้นะ เออ ดูซิไม่มีฮะ เดี๋ยวเราลองไปตรงโซนโน้นดูทุกคนเผื่อเจอ พอเรามาตรงโซนนี้แล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลยอะทุกคน อุ้ย มันเบลอแบบเบลอมากเลยอะเดี๋ยวนะ มีเพื่อนตามมากันเป็นคณะด้วย เดี๋ยวเราลงก่อน แซน คืออะไรอะ เฮ้ย คืออะไรอะ มันให้ทำอะไรอะแซน ดีบริสหรอเดี๋ยวเลยคนมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราลองเดินไปอาจจะไปเจอแบบขุมทรัพย์อะไรก็ได้นะ หาไม่เจอนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ เนี่ย ผีทรายดูดเหรอ โห นี่ผมมาอยู่ตรงส่วนไหนของโลกเลยนะคะคุณผู้ชม น่ากลัวมากเลยอะทุกคนบรรยากาศตรงโซนเนี้ยน่ากลัวมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปตรงโซนสีขาวๆมันน่าจะไม่เร็วเท่าไหร่ โอเค มันเริ่มมืดมืดลงมืดลงอ่ะทุกคนน่ากลัวเนี่ย เราไปทางไหนได้บ้างอ่ะ น่ากลัวทุกคนเราหนีกันดีกว่า เดี๋ยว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  มันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไม่ใช่หรอทำไมเราคิดไม่ได้อ่ะ อ่ะ reset เลยละกัน <laughs> โอเคทุกคนมาจูตีเกิดใหม่โอเคมาทุกคนก็ต้องขออภัยในความพูดเยอะด้วยนะแต่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะทุกคนก็เลยต้องพูดให้บรรยากาศมันไม่เงียบนะทุกคนคงเข้าใจเนาะคือตอนนี้คือหาไอเทมอยู่ทุกคนหานานมากแล้วด้วยคือยังไม่เจอเลยในส่วนของไอเทมจริงๆนะโอเคเราก็เดินเดี๋ยววนไว้ตรงนี้ก่อน ไม่มี ไม่มีโอเค โอเครู้สึก <laughs> สงสัยต้องใช้เวลาไปศึกษา ไม่สิเราเราเน้น real เลยดีกว่าทุกคนเราไม่ไปศึกษาอะไรทั้งสิ้นดีกว่านะทุกคนเราเน้นแบบของ real เลยนั่นเองแล้วก็นี่คือความ real จริงๆของเกมนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะทุกคนก็คือ <laughs> วุ่นวายมากทุกคนวุ่นวายมากแต่บอกเลยนะเกมเนี่ยภาพดีคุณภาพมากแล้วก็สมกับแล้วที่แบบทุกคนรอคอยนั่นเองเนาะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆกับใครด้วยนั่นเองอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกับการรีวิวในส่วนของ Map A Universal Time นะทุกคน ก็ต้องขอดูก่อนนะว่า private server มัน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะ ก็ต้องขอดูก่อนทุกคน ใครอยากจะดู map นี้อีกก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์นะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เรากับแฟนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ